I will run, I will climb, I will soar.
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับ พบกับผมในช่องณทัศน์นักตกปลานะครับ วันนี้ผมมาเล่นหลิวนะครับ ที่เก่าที่เดิม หมายอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ผมมาเล่นหลิวระยะ 3.6 นะครับเป็นทุ่นไม้ตายนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลงเหยื่อกันเลยนะครับฝากนานารับชมติดตามกันได้เลยครับ ว่าวันนี้จะได้กี่ตัวหรือจะแห้วนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ มาเลยครับเปลี่ยนไซส์สวยๆครับ ครับนะ กระมังครับ กระมังไซส์สวยๆครับ โอเคครับชมต่อเลยครับ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real.
มาแล้วครับนะเปลี่ยนครับ สวยเลยครับ หลังจากเงียบไปนานครับนะ เงียบไปเป็นชั่วโมงเลยครับ ก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ <laughs> โอเคครับติดตามชมกันต่อเลยครับ นี่กู มาอีกตัวแล้วครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเงียบแล้วครับ ห่างๆ เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ตัวนี้ตัวสุดท้าย โอเคครับ ถึงเวลากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของกันเลยนะครับผม ไม่ค่อยเข้านะครับ ปลาที่ได้วันนี้นะ ครับนะปลาที่ได้วันนี้นะครับ โอเคครับ ถึงเวลาเรากลับแล้วนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าครับ วันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าเราก็ ค่อยไปเล่นมาอีกหมายใหม่นะครับ นานาติดตามชมนะครับว่า ครั้งหน้าผมจะไปออกหมายตรงไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ
I will run, I will climb, I will.